สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะนิงกกตูมนะคะ วันนี้ก็พาจำปา ขึ้นมาพักผ่อนที่สวนยางนะคะ ดูสิ หลับเลย ควัดที่นอนก็เป็นที่น้ำชุ่มด้วย โอ้ยลาเจียวก็หลับ ตอนนี้พักผ่อนกันนะคะ ส่วนย่าก็นอนที่เปนะคะ นี่คือเปย่านะคะ ย่าก็นอนที่เปพักผ่อนนะคะ วันนี้เราขึ้นเขา2 วันติดกันแล้ว โอ้ยเรารู้สึกว่าเมื่อยมากเลยนะคะ ข้าวก็กินไม่ค่อยได้ แล้วก็เลยนี่ค่ะ เปนะคะ ก็มานอนพักผ่อนที่สวนยางลมพัดเย็นสบาย ค่ะ ที่สวนยางจะเย็นต้นไม้ใบไม้ใบยางเขียวขจีแล้ว สิ้นเดือนนี้ก็ได้เปิดหน้ายางแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้ขึ้นเขาขอพักผ่อน1 วันนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเดินขึ้นเขากันต่อไปหาผักหวาน หาไข่มดแดง ไม่รู้ว่าเราจะไปภูเขาไหนพรุ่งนี้ ไม่แน่อาจจะเป็นภูกระโล้นหรือว่าภูเหล็กไฟ ถ้าไปภูกระโล้นภูเหล็กไฟนี่ เราต้องเตรียมน้ำไปเยอะๆ เพราะว่าไม่มีน้ำที่ภูกระโล้นที่ภูเหล็กไฟไม่มีน้ำนะคะ ไม่เหมือนที่ภูหลวง ภูหลวงมีน้ำ ตอนนี้กลุ่มลูกหลานก็วานลูกๆหลานๆนะคะ ให้เขาช่วยต่อน้ำมาเหมือนเดิม เขาก็จอดรถไว้ตรงนี้ เขาก็ไปต่อน้ำนู่นที่วันที่ต่อตรงนู้นแหละ ยังไม่มาเลย ตอนนี้ย่าก็รออยู่ที่เถียงไปไม่ได้ ไปกับเขาไม่ได้ รอพักอยู่กับจำปากับป้าเจียวอยู่ที่เถียงก่อน นอนเปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวแดดร่มๆค่อยจะไปลัดเขาว่าเขาต่อน้ำมาถึงไหนแล้ว ก็ทำกับข้าวไว้ให้เขาแล้วนะคะ ก็เขาก็มาเอากับข้าวไปกินแล้วแหละค่ะ แล้ววันนี้เป็นวันพักผ่อนของพวกเรานะคะ พักผ่อน ถ้าพักผ่อนอยู่ที่บ้าน มันก็รบกวนรถเยอะ แล้วก็ไม่เย็นเหมือนกับที่สวนยางนะคะ ที่สวนยางมันจะเย็นนะคะ เพราะว่าลมพัดสบาย เย็นบนหลังภูเขา สวนยางอยู่ที่หลังภูเขาภูกระปาดนะคะ นี่ค่ะ ใบไม้ใบยางออกเขียวแล้วก็เย็น ชุ่มชื่น แล้วก็ที่เปนะคะ ที่ตรงนี้คือเปนอน นี่ย่าก็จะนอนเปนะคะ พักผ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนจำปาน้อย ก็นอนพักผ่อนอยู่ตรงนี้ กับปลาเจียว โอ้ยดูแต่ละตัวนอน ชนิดเหนื่อยนอนสลบสลายเลย แดดร้อนพาขึ้นเขา2 วัน เมื่อยแหง พักผ่อนทั้งย่า ทั้งจำปา ทั้งร่าเจียวนะคะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่เราพักผ่อนกันเนาะ ถ้าพักผ่อนอยู่ที่บ้าน มันไม่อากาศดีเหมือนที่บนภูเขานะคะ บนภูเขาก็เป็นสวนยาง ใบยางก็ออกเขียวแล้ว แล้วก็ใบยางก็จะล้อมรอบนะคะ ล้อมรอบที่เถียง เถียงก็อยู่ที่กลาง ใบยางฝั่งนี้ก็เขียวขจี ทำให้อากาศเย็นไปด้วยลมพัดนะคะ ลมพัดใบยาง เจ้าสองตัวนี้ก็นอนแบบสบายเลย นี่ค่ะ นอนแบบสบายเลย ไม่ตื่นเลย เจ้าตัวน้อยยิ่งนอนแบบเย็นด้วย ควัดนอนดีไหม นี่เห็นไหม หลวงปู่บอกว่า เท้าสุนัขเป็นแบบนี้ จะเป็นเท้าที่จะเป็นสุนัขที่คูณ นี่เป็นแบบนี้นะคะ หลวงปู่ว่าคูณรู้จักบอกง่าย บอกง่ายสอนง่าย และรู้จักความว่าซ่าน หลวงปู่ว่าเป็นวัดเป็นสุนัขที่วัดก็รู้จักนะคะย่าก็เพิ่งได้ ไม่รู้ทีแรกไม่รู้นะเห็นแต่แม่ออฟพูดวันนั้นแม่ออฟว่าอ้าวเท้าเป็นแบบนี้ด้วยแต่ที่จริงแล้วย่าก็ไม่ได้เอาจำปานะ มีอีกหนึ่งตัวทั้งหมดมี3ตัวนะคะ ให้แม่ถินไป1ตัว ก็ของแม่ออฟก็1ตัว ทั้งหมดมี3ตัว เราแบ่งกันคนละตัววันนั้นที่น้องเมย์เอาให้คนละตัว ให้ค่ารถกลับคนละ100อีกด้วย ก็ทำคลิปกันอยู่เนาะ แต่ทีนี้มาดูที่บ้านนะคะ ไม่ได้สังเกต แต่พอมาเมื่อวานนี้พาเขาขึ้นเขาไปถ้ำหลวงปู่ หลวงปู่ท้วงเลย หลวงปู่ท้วงว่า อ้าว เท้าเป็นแบบนี้ โอ้ ถ้าเท้าเป็นแบบนี้นะ ข้างนั้นก็เป็นทั้งสองข้าง เป็นหมาที่รู้จักสอนง่าย เขาเรียกว่าหมาคูณน่ะนะ นี่นะคะ เรียกว่าม้าคูน อ้าวยาก็ลองดู ก็ไม่เคยได้หรอก แต่ก็คูณจริงๆนะคะจำปาบอกง่ายๆก็ตั้งแต่เล็กก็บอกง่าย ขึ้นรถก็ใส่ถุงย่ามมานะคะ เอาใส่ถุงย่ามมา ส่วนลาดเจียวนี่บอกยาก ไม่ค่อยเชื่อนี่บอกยากหน่อย แต่ก็ดีนะคะมันก็ไม่กัดน้อง มันก็รักแล้วก็หยอก ตื่นแล้วเลยนี่ อ้าว นอนซะนานเลยมีความสุข ทีแรก ไปหยอกมดตะนอยมดตะนอยต่อยปาก คงหายแล้วแหละ ทีนี้มานอน นอนแบบมีความสุขเลย วันนี้หนูไม่ได้ขึ้นเขา ไม่ได้พาออกกำลัง เหนื่อยมากเมื่อวานนี้ ขอพาพักก่อนเดี๋ยวกลัวจำปาจะไม่สบายเหมือนย่า ย่าก็เริ่มดีขึ้นหน่อยแล้วเลยพักผ่อนวันนี้ เมื่อคืนนี้โอ้เหมือนตาลาย ไลฟ์สด ไม่ได้เลยดูคอมเมนต์ตาลายจะอ้วก อ้าวย่าเลยขอลงไลฟ์ก่อน ตาลายเวียนหัว แล้วก็ลงไลฟ์ขึ้นแป๊บหนึ่งย่าก็ลงไลฟ์ ค่ะแล้วทีนี้วันนี้ย่าพักผ่อนเต็มที่มานอนเป มาพักผ่อนที่สวนยางทั้งวันเลย นอนสองรอบแล้วอิ่มแล้ว ขอพักผ่อนเต็มที่ก่อนวันนี้ ขึ้นเขาไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้ค่อยจะไปกันต่อ ไม่รู้ว่าเราจะไปภูเขาไหนแหละพรุ่งนี้ จะพาจำปาขึ้นเขาอีก อาจจะเป็น ภูกระโล้นหรือภูเหล็กไฟก็ยังไม่รู้ นะมีเพื่อนไปหรือเปล่า ถ้าไปภูกระโล้นไปภูเหล็กไฟแล้วก็ต้องมีเพื่อนไปนะ ไม่มีเพื่อนไปไม่ได้กลัวทางนั้นมันจะมีคนแปลกหน้าเยอะ แต่ถ้าภูหลวงไม่มีคนแปลกหน้า นะคะคลิปนี้เราก็พักผ่อนเต็มที่กันนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ